นี่ค่ะทุกคนที่วันนั้นนะบอกว่า มีคลิปจะมาให้ดู โอ้ยนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นนกไหม เห็นนกไหมคะ นี่นกตัวนี้ ตรงเนี้ย นี่ นกตัวนี้เขาจะเหลือตัวหนึ่ง เขาจะมีสองตัว เห็นไหมนกตัวนี้ สองตัว เขาจะมา หน้าร้อน รถก็เยอะมากค่ะทุกคน อันนี้ถ่ายฝั่งตรงข้าม เห็นไหม เห็นไหมไปแล้วไปแล้ว นกเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเห็นไหม เห็นไหมเข้าไปแล้ว ไปแล้ว เขาไปแล้ว กาซิวสวยไหมจ๊ะทุกคน กาซิวหูสบุกจ้า